มาชมพิมพ์ใหญ่หลังอักษรจีนกันอีกนะครับ นี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับที่ทัน สมเด็จโตสร้างนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อสวยมาก ส่วนใหญ่แล้วคำข้างหลังเนี่ยนะครับ อักษรคำข้างหลังจะเป็นมงคลมากนะครับ ใครเก่งภาษาจีนก็เอาไปแปลดูนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้นะ เกี่ยวกับคลิปเต็มท่านลองไปหาดูได้นะครับ ไม่แน่นะเดี๋ยวผมอาจจะลงไว้ ในหน้าคลิปนี้ก็ได้ครับ ธรรมชาติศิลปะนะครับ มุดม้วนเลยนะนะครับ มีความคมชัดลึกจริงๆนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดลึก มวลสารธรรมชาติครับ การแห้งหดเฉียว ต้องมีให้เราเห็นนะครับ ต้องมีให้เราเห็น การพวกนี้เป็นคราบลานะคราบลานะครับ ไม่ใช่ลงรักนะคราบลานะครับที่ขึ้น